รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมเท็ดดี้นะครับในรายการอดเปรี้ยวกินหวานนะครับรายการที่จะมีเมนูขนมหวานอร่อยๆมาฝากกันนะครับวันนี้นะครับผมมีเมนูมะม่วงปั่นส้มโอสาคูมาฝากกันครับ มะม่วงปั่นส้มโอสาคูนะครับขั้นตอนแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปั่นตัวมะม่วงกันก่อนเลยนะครับมะม่วงนะครับหั่นแช่แข็งแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปในโถปั่นนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับเพื่อความหวานที่กลมกล่อมตามด้วยอันนี้เลยครับโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะมีความเปรี้ยวนะฮะหวานมัน ก็เข้ากันดีกับตัวมะม่วงเลย หลังจากใส่มะม่วงนะครับน้ำเชื่อมแล้วก็โยเกิร์ตลงไปแล้วนะครับเราก็จะตามด้วยน้ำแข็งเลยครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับแล้วก็นำขึ้นปั่นได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมะม่วงปั่นของเราได้ที่ละเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะครับกับเมนูมะม่วงปั่นส้มโอสาคูครับต้องบอกเลยครับว่าน่ากินมากๆนะครับนี่ขออวดเลย ยังกับเนื้อไอติมนะฮะ เราจะตักตัวส้มโอนะครับใส่ลงไปที่ก้นแก้วเลย จากนั้นก็ตามด้วยนี่เลยสาคูที่เราต้มไว้นะครับ ตามด้วยอันนี้เลยนะครับมะม่วงที่เราปั่นไว้นะครับ น่ากินมากๆครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยส้มโอนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมกับเมนูของเราในวันนี้นะครับมะม่วงปั่นส้มโอสาคูครับตัวมะม่วงปั่นนะฮะผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็น้ำเชื่อมปั่นออกมาแบบนี้สดชื่นสุดๆนะครับคุณผู้ชมทางบ้านลองทำตามกันดูนะครับ และช่วงหน้านะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆมาฝากกันนะครับนั่นก็คือเมนูเค้กกล้วยหอมคอนเฟลกครับ
อร่อยอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากแถมขายดีด้วยนะ กับเค้กกล้วยหอมคอนเฟลก
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสาระความรู้เรื่องเทคนิคการทำเค้กโรลมาฝากกันค่ะ สมัยก่อนนิยมทำเป็นเนื้อเค้ก sponge อบใส่ถาด ใช้แยมในการปาดเป็นตัวไส้และทำการม้วน แต่ในยุคปัจจุบันมีการดัดแปลงไส้ด้วยการใช้บัตเตอร์ครีมหรือวิปปิ้งครีมจึงทำให้มีการเรียกชื่อเค้กชนิดนี้ว่าเค้กโรลการทำเค้กโรลมีมากกว่าการม้วนกำลังได้รับความนิยมเพราะสามารถใส่ไอเดียต่างๆลงในเค้กได้เช่นใส่ลูกปัดน้ำตาลลงในเนื้อเค้กวันนี้เราจะทำเค้กโรลที่มีการเล่นสีสันสลับกันและทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมเรียกว่าโรลบัตเตอร์เบิร์ก การทำเค้กโรลให้ได้เค้กที่มีคุณภาพต้องมีความนุ่มและความละเอียดของเนื้อเค้กควรเลือกใช้แป้งที่มีโปรตีนไม่สูงมากอย่างแป้งเค้กตราริบบิ้นร่อนแป้งเค้กตราริบบิ้นแป้งข้าวโพดผงฟูและกลิ่นวานิลาชนิดผงเข้าด้วยกันเติมเกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทรายเคล้าให้เข้ากันเตรียมไว้การคนส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกันจะช่วยให้ตีกับส่วนผสมของเหลวได้ง่ายไม่เป็นเม็ดใส่ไข่ไก่แช่เย็นลงในอ่างผสมใส่ส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้และสารเสริมโอวาเลตใช้หัวตีรูปตะกร้อตีด้วยความเร็วต่ำจนส่วนผสมเข้ากันดีเพิ่มเป็นความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมข้นใส่น้ำเย็นแล้วตีต่อจนส่วนผสมขึ้นฟูดีลดความเร็วต่ำตีจนส่วนผสมเนียนเติมเนยสดชนิดเค็มละลายตีผสมให้เข้ากันแล้วปิดเครื่องชั่งส่วนผสมน้ำหนัก400กรัม2ชุดและ200กรัม1ชุดส่วนผสม400กรัมชุดที่1เติมสีผสมอาหารสีชมพูคนให้เข้ากันเทใส่ถาดที่เตรียมไว้เกลี่ยหน้าให้เรียบชุดที่2เติมลูกปัดน้ำตาลคนให้เข้ากันเทใส่ถาดเหมือนชุดที่1นำเข้าอบที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสนานประมาณ10นาทีหรือจนกระทั่งสุกส่วนผสม200กรัมที่เตรียมไว้ผสมสีผสมอาหารสีฟ้าคนให้เข้ากันเทใส่ถาดที่เตรียมไว้เกลี่ยหน้าให้เรียบนำเข้าอบที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสนาน5นาทีหรือจนกระทั่งสุกวางเค้กสีชมพูลงบนแผ่นรองเค้กทาบัตเตอร์ครีมประกบด้วยเค้กลูกปัดตกแต่งขอบให้สวยงามจากนั้นตัดเนื้อเค้กทั้งสองสีความกว้าง1นิ้วนำเนื้อเค้กที่ได้มาประกอบติดสลับกันเป็นเหมือนลายหมากรุกโดยเชื่อมติดด้วยบัตเตอร์ครีมสูตรที่ชอบและทำการปาดด้วยบัตเตอร์ครีมบางๆทั่วทั้งชิ้นนำเข้าแช่เย็นจนเนื้อเค้กทรงตัวดีทาบัตเตอร์ครีมลงบนเค้กสีฟ้าบางๆจากนั้นนำเค้กที่ประกอบและแช่เย็นไว้วางลงบนเค้กสีฟ้าทำการม้วนหุ้มผิวนอกให้ทั่วและนำเค้กเข้าแช่เย็นอีกครั้งจนทรงตัวดีการแช่เย็นจะทำให้ง่ายต่อการหั่นและได้ชิ้นเค้กที่สวยเห็นลายเค้กชัดเจนรู้เทคนิคแบบนี้แล้วอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM
คุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีขนมอร่อยอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากมาฝากคุณผู้ชมนะครับแถมขายดีด้วยนะกับเค้กกล้วยหอมคอนเฟลก ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าตำรับนี้คนผสมปุ๊บอบได้เลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกระพริบตาปุ๊บก็อาจจะพลาดส่วนผสมสำคัญไปเค้กกล้วยหอมตำรับนี้จะอร่อยมีความนุ่มละมุนเนื้อเค้กละเอียดเราต้องได้แป้งเค้กสาลีทำเค้กที่มีคุณภาพมากๆวันนี้เราใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับ ส่วนผสมเค้กชนิดนี้จะต้องมีผงฟูเกลือป่นเสริมไอโอดีนเบกกิ้งโซดาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแป้งผงฟูเกลือป่นเสริมไอโอดีนเบกกิ้งโซดา แหวกแป้งเป็นหลุมแบบนี้ใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยกล้วยหอมบดละเอียดเป็นกล้วยหอมสุกงอมนะคุณผู้ชม ยิ่งงอมมากขนมจะยิ่งนุ่มชุ่มฉ่ำและมีกลิ่นหอม นมข้นจืด ความหวาน ถ้าเราใช้เป็นน้ำเชื่อมเราจะหมดปัญหาเรื่องขนมมีจุดขาวๆหลังจากอบเพราะน้ำตาลไม่ละลายเข้ากันแนะนำคุณผู้ชมใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลอร่อยเป๊ะพร้อมปรุง ความมันจะทำให้ขนมมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นวันนี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตทำไมถึงต้องใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองเพราะเมื่อขนมนี้นำเข้าตู้เย็นขนมจะไม่แข็งแต่ยังคงมีความนุ่มละมุนพร้อมรับประทานนะครับคุณผู้ชมจะใช้ตะกร้อมือหรือใช้เครื่องผสมแบบมือถือแบบนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันซะก่อนด้วยมือพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันเดินเครื่องทันที นับหนึ่งยังไม่ถึง10เลยคุณผู้ชม ส่วนผสมใช้ได้แล้วครับ ตักส่วนผสมใส่ลงในถ้วยคุณผู้ชมคงต้องเตรียมกระทงกระดาษลายที่ชอบหรือคุณผู้ชมจะใส่พิมพ์โลหะ กระทงฟอยล์หรือซิลิโคนได้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชม เมื่อตักขนมลงถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนอบอย่าลืมโรยหน้าด้วยคอนเฟลก นำเข้าเตาอบนะครับอุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ไม่ถึง 20 นาทีก็สุกแล้วครับ ขนมสุกจัดการหยอดหน้าด้วยช็อกโกแลตก่อนที่คุณจะนำไปเสิร์ฟ ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับน้องนานาเตรียมแล้วครับคุณผู้ชม
ทำง่ายสุดๆ ไม่ต้องมีเตาอบก็ทำได้
ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นตรานางเงือก วันนี้เรามีเมนูวุ้นเสือมาฝากกันค่ะ เริ่มจากวิธีทำฐานวุ้น ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยนมสดกลิ่นกล้วย และสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ คนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ ตักส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์กลมที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ ส่วนที่เหลือตักลงในพิมพ์สี่เหลี่ยมนำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำลายเสือ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายและนมสดรสจืด คนให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ แบ่งส่วนผสมที่ได้ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่1 ผสมผงโกโก้ละลายน้ำมันพืช ส่วนที่2เป็นสีขาว เทวุ้นนมช็อกโกแลตลงในพิมพ์กลม เทวุ้นนมสดลงในพิมพ์สี่เหลี่ยม นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดีกดวุ้นนมช็อกโกแลตและวุ้นนมสดเป็นทรงต่างๆเตรียมไว้ วิธีทำวุ้นใส ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว แล้วปิดไฟเตรียมไว้ การต้มวุ้นใสต้องคนตลอดเวลาให้ส่วนผสมเดือดทั่ว ทำให้ผงวุ้นทั้งหมดละลาย จากนั้นนำวุ้นใสมาเป็นตัวเชื่อม ติดฐานวุ้นและลวดลายเสือ ช่วยทำให้การเชื่อมติดได้ดีขึ้นวิธีประกอบ ทาวุ้นใสลงบนวุ้นนมกลิ่นกล้วย วางวุ้นนมสดเตรียมไว้เป็นหูเสือ ทาวุ้นใสลงบนวุ้นนมช็อกโกแลต วางวุ้นนมสดเตรียมไว้เป็นตาเสือ ทาวุ้นใสลงบนวุ้นนมช็อกโกแลต วางวุ้นนมสดเตรียมไว้เป็นปากเสือ ทาวุ้นใสลงบนวุ้นนมกลิ่นกล้วย และประกอบลายต่างๆที่เตรียมไว้ บีบดาร์กช็อกโกแลตละลายตรงหูเสือและทำขอบปากเสือ บีบไวท์ช็อกโกแลตสีชมพูข้างในขอบปากเสือให้สวยงาม นำเข้าแช่เย็นแล้วจัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูวุ้นเสือ เมนูโดนใจจากผงวุ้นตรานางเงือก อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูแพนเค้กหัวใจมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน นมสด น้ำอัญชัน สีผสมอาหารสีม่วง ไข่ไก่ น้ำมันรำข้าวตรามรกต กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ คนผสมให้เข้ากัน พักไว้ 30 นาที ทาน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะ ตั้งไฟพอร้อน บีบแป้งที่เตรียมไว้เป็นรูปหัวใจให้สวยงาม ใส่ไข่นกกระทา รอจนกระทั่งสุก ตักขึ้น จัดแพนเค้กหัวใจใส่ภาชนะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูแพนเค้กหัวใจ
คุณผู้ชมคะอดเปรี้ยวกินหวานช่วงของนานาและอาจารย์เมย์วันนี้มีเมนูพุดดิ้งแสนอร่อยมาฝากแต่เป็นพุดดิ้งที่มีกลิ่นอายของเอเชียเพราะว่าชื่อเมนูของเราเนี่ยมีชื่อว่า
Marble Coconut and Taro Pudding
หรือชื่อเมนูภาษาไทยนะคะคือพุดดิ้งเผือกและมะพร้าวนั่นเองน่าสนใจมากที่สำคัญทำง่ายสุดๆไม่ต้องมีเตาอบก็ทำได้ เมนูของเราสองคนในวันนี้เป็นพุดดิ้งแสนอร่อยคือพุดดิ้งเผือกและมะพร้าวหม่ามีจะชอบเรียกเมนูแนวๆนี้ว่า marble ใช่ไหม marble
ใช่
อ่ะ marble มันคือยังไงนะเป็นหินอ่อน
สลับใช่หินอ่อน
อ๋อแล้ววันนี้ marble ของเราเนี่ยเป็น marble ยังไงเหรอ
Marble ไอสีม่วงกับขาว
ม่วงมาจากผงเผือก
ค่ะผงเผือก
อ๋อแล้วก็ขาวเป็นมะพร้าวอ่อน
ค่ะมะพร้าวอ่อนกับ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็กะทิโอ้โห
น้ำตาลปี๊บใช่ค่ะ
มาปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการทำเผือกเยอะแยะมากมายแต่วิธีการที่ทำให้ทำงานง่ายขึ้นก็คือใช้ผงเผือกสำเร็จรูป ใส่ลงไป จากนั้นสีผสมอาหารสีม่วงนอกเหนือจากการทำให้
เป็น
ผงเผือกเข้ากันแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นตัวช่วยเพิ่มรสชาติเราใช้อัมพวากะทิ 100% อย่าตกใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาผสมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอ่อนลงนะคะ
ค่ะ
แล้วสีทั้งหมดปลอดภัยคุณสบายใจได้ ขั้นตอนที่2เราจะมาทำส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมพุดดิ้งก่
ค่ะ
อนตั้งไฟนะคะเราจะใส่ทุกอย่างลงไปคนให้เข้ากันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งไฟจนร้อนแล้วเวลาใส่แป้งลงไปแป้งจะเป็นลูกๆพุดดิ้งของคุณเนื้อจะไม่เนียน
ใช่
อัมพวากะทิ 100% อีกหนึ่งเคล็ดลับทำให้แป้งข้าวโพดละลายดีน้ำตาลใส่ไปพร้อมกับแป้งข้าวโพดเลยนะคะแป้งข้าวโพด วานิลาผงเกลือป่นเสริมไอโอดีนใบเตยมัดปม น้ำเปล่า พุดดิ้งของเรานะคะทรงจะสวยเพราะนี่เลยผงวุ้นตรานางเงือก สูตรนี้เจด้วยนะ นี่นะคะผงวุ้นตรานางเงือก ความหวานของเราวันนี้ได้จากมิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว โอ้โหสีสันสวยงามมากๆแบบนี้ ตั้งไฟ คนส่วนผสมตลอดเวลา
เวลาวุ้นเดือดก็ต้องเดือดถึงตรงกลางนะคะสมมุติตรงกลางไม่เดือดใช่ไหมก็ไม่ได้
โอเคเดือดแบบนี้ปิดไฟ
ค่ะ โอเค
อ่ะแล้วก็เราจะแบ่งเป็น2สีสีที่1ของเรา สีม่วงที่เราเตรียมไว้ สีที่1จะวางไว้ให้คุณดูตรงนี้สีที่1อ่ะสีที่ 2
ใส่นิดนึง สีที่สองใส่มะพร้าว
นี่นะคะเนื้อมะพร้าวอ่อนเราจะไม่ใส่ตั้งเตานะใส่ลงไปเลยตอนนี้ แล้วค่อยคน วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะปกติแล้วเนี่ย ถ้าพิมพ์เปียกน้ำนิดนึงจะทำให้การหยิบพุดดิ้งของเราออกมาจากพิมพ์ง่ายขึ้นแล้ว marble ลายมันต้องเอียงๆใช้วิธีการเอียงพิมพ์ซิลิโคนนิดนึงแบบนี้จะทำให้ตัวขนมของเราออกมา ลายสวยนานาเริ่มสีม่วงนะหมามี
ค่ะเทให้หมดก่อนเลยสองด้านเลยนะ
อาจจะหกนิดนึงนะ
โอเค
ว้าว แล้วเราต้องรอเซตก่อนไหมคะ
ไม่เซ็ตค่ะ เทได้เลยค่ะ
ก็จะเลอะเทอะนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะ
ตั้งเลยเหรอ
ตั้งเลยนะตั้งเลยค่ะ โอเคสลับเลยค่ะ
โอ้ว้าว
ไม่เยอะนะ
เมื่อกี้ใส่ข้างไหนก็ใส่สลับข้างกันไป
ค่ะ
โอ้ยสนุกอ่ะ มีอีกไหม ถ้าเรามีสีมากกว่านี้แบบเป็นเรนโบว์ได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาเลย
ได้ไม่มีปัญหาเลยแต่เสียงเริ่มอ่อนๆ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่แม่ยอม แล้วเธอดีนะหมามีเราว่าเมนูนี้ใช้ได้เลย
เดี๋ยวมาเช็ดได้พอวุ้นเขาเซ็ตตัว เราสามารถรูดออกมาได้เลย
อ๋อคือเราปล่อยไว้ก่อนได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวพอวุ้นเริ่มเซ็ตตัวพุดดิ้งของเราเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยเราค่อยทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
เราจะทิ้งส่วนผสมของเราตรงนี้ไว้ก่อนจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยอุณหภูมิเย็นลงจนเท่าอุณหภูมิห้องหรือหน้าเริ่มตึงๆแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นนำเข้าตู้เย็นตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวตู้เย็นพัง
ค่ะตู้เย็นพัง
โอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากจะเสิร์ฟแบบนี้หรือเสิร์ฟชิ้นเดียวก็ได้จะเพิ่มความอร่อยด้วยวิปปิ้งครีมก็ได้
บีบยังไงคะ
มามีบีบเลยใหญ่ๆได้เลย อ๋อมามีเตรียมหัวเล็กมา วิตายจุ๋มจิ๋ม วางเผือกหนึ่งชิ้นเนาะ มะพร้าวโอ้โหมะพร้าวนี้อร่อยมากๆใส่มะพร้าวลงไป แบบนี้ จากนั้นนะคะวางดอกไม้นิดหน่อย ดอกไม้สีม่วงของเราอุ้ยน่ารักจังเลยอันนี้เป็นดอกไม้กินได้นะคะ
น่ารักมาก
พุดดิ้งเผือกและมะพร้าวหรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Marble Coconut and Taro Pudding
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมลองเอาสูตรของพวกเราไปทำกันดูนะ คุณผู้ชมค่ะอดเปรี้ยวกินหวานสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทั้งครอบครัวนะคะเวลาบ่าย 3 โมงทาง Workpoint TV หมายเลข
23
หากคุณผู้ชมอยากชมรายการของพวกเราย้อนหลังนะคะหรืออยากค้นสูตรต่างๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยนะคะสามารถเข้าไปได้เช่นกันค่ะที่ YouTube นะคะ Channel YingsakfoodTV ค่ะวันนี้นะคะอดเปรี้ยวกินหวานขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้านะสวัสดีค่ะ
อดเปรี้ยวกินหวานสัปดาห์หน้านะครับเท็ดดี้มีเมนูอร่อยๆมาฝากครับนั่นก็คือช็อกโกแลตร้อนมัชเมลโล่ครับ
หยิบง่าย กินแล้วก็ประทับใจ เค้กขนุนสดหน้าสตูเซล
เขาบอกว่าเขามีเมนูเป็นกล้วยทอดแต่เป็นกล้วยทอดแบบอินโดเป็นเมนูแสนอร่อยแต่ก็ทำง่ายมากๆ